สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับวิชานาฏศิลป์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการชมการแสดงนะคะนาฏศิลป์และละคร โดยนางสาวประภาวีบุญเปาหรือว่า Kru Biw นั่นเองค่ะโรงเรียนบ้านชุมแสงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะมารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์และละครเนี่ย การมีมารยาทนะคะในการชมการแสดงเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะคะแสดงได้เข้าใจ ไม่รบกวนสมาธิของผู้ชมนะคะและก็ผู้แสดงด้วยนะคะควรมีหลักในการชมการแสดงเพื่อที่จะทำให้อะไรคะการชมการแสดงนั้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะได้รับประโยชน์จากการชมการแสดงที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือหลักการชมการแสดงนาฏศิลป์และละครเนี่ยผู้ชมการแสดงต้องมีอะไรคะต้องมีความเข้าใจในเกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบของนาฏศิลป์จึงจะอะไรคะสามารถเข้าใจในอะไรคะการแสดงนั้นๆเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินอีกด้วยแล้วก็หลักการชมการแสดงนาฏศิลป์และละครมีดังต่อไปนี้นะคะ เรามาดูนะคะสามารถแยกได้ดังนี้นะคะ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ ก็คือข้อที่ 1 ศึกษาท่ารำเพื่อทำให้ทราบความหมายนะคะท่ารำแล้วก็เข้าใจในการแสดงมากยิ่งขึ้นนะคะขั้นแรกเราต้องศึกษาก่อนเพื่อให้เราอะไรคะให้เข้าใจนะคะต่อไปลำดับที่2นะคะข้อที่2ก็คือมีความเข้าใจในเนื้อร้องและภาษานะคะของบทเพลงที่ใช้อะไรคะในการแสดงครั้งนี้ด้วยเพื่อให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปข้อที่3ค่ะเราต้องเข้าใจเรื่องเครื่องแต่งกายด้วยว่ามีความเหมาะสมกับบรรยากาศนะคะเรื่องราวในการแสดงนั้นหรือไม่ต่อไปข้อที่4ค่ะเข้าใจบทบาทของตัวอะไรคะตัวแสดงด้วยว่าตัวแสดงนั้นน่ะแต่ละตัวเป็นใครนะคะทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เป็นการอะไรคะศึกษาตัวละครต่อไปข้อที่5ค่ะเข้าใจเกี่ยวกับแสงสีเสียงและก็อะไรคะว่าแสงสีเสียงนั้นมีความเหมาะสมกับสถานการณ์หรือเรื่องราวนั้นหรือไม่นะคะ ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะคะต่อไปนะคะเรามาดูมารยาทบ้างมารยาทในการชมการแสดงเนี่ยและการปฏิบัติตนเป็นผู้ชมนะคะเราถือว่าเราเป็นผู้ชมนะคะผู้ชมที่ดีนะคะผู้ชมการแสดงต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับมารยาทในการชมการแสดงนะคะและการปฏิบัติตนที่เป็นผู้ชมที่ดีด้วยนะคะเราต้องมีมารยาททางสังคมนะคะ การปฏิบัติตนทำอย่างไรก็เพื่อเป็นการไม่ให้รบกวนทั้งผู้ชมท่านอื่นด้วย คนอื่นที่ชมไปพร้อมๆกับเราจะได้ไม่เป็นการรบกวนเขานะคะแล้วก็ เป็นการรบกวนผู้แสดงนะคะมารยาทในการชมการแสดงเนี่ยสามารถปฏิบัติตนเพื่อเป็นผู้ชมที่ดีได้ดังนี้นะคะ สามารถแยกตามหัวข้อนะคะเรามาดูกันนะคะ หัวข้อแรกนะคะข้อที่1เลยอันนี้คือมารยาททางสังคมขั้นพื้นฐานเลยนะคะก็คือปรบมือทุกครั้งนะคะเมื่อการแสดงเริ่มและจบการแสดงนะคะไม่พูดคุยขณะมีการแสดงเพราะเป็นการนะคะรบกวนสมาธิทั้งผู้ชมด้วยกันกับท่านอื่นด้วยนะคะแล้วก็ผู้แสดงบนเวทีด้วยนะคะต่อไปนะคะไม่วิจารณ์การวิจารณ์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่วิจารณ์ผู้แสดงนะคะจะทำให้ผู้แสดงเนี่ยเสียสมาธิด้วยแล้วก็ผู้ชมท่านอื่นจะไม่เข้าใจในการแสดงนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะไม่ส่งเสียงโห่นะคะโห่ร้องนะคะเมื่อการแสดงจบหรือเมื่อผู้แสดงเนี่ยเกิดข้อผิดพลาด อาจจะมีการแสดงที่ผิดพลาดนะคะทำให้ผู้แสดงนั้นขาดกำลังใจนะคะ ถือว่ากำลังใจเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญในการนะคะแสดงออกมาได้ดีนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่4แต่งกายนะคะการแต่งกายเนี่ยก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเลยค่ะในการนะคะไปชมการแสดงเนี่ยแต่งกายสุภาพนะคะให้เกียรติผู้แสดงสถานที่และผู้ชมท่านอื่นด้วยนะคะถือว่าเป็นการให้เกียรตินะคะต่อไปข้อที่5นะคะไม่รับประทานอาหารหรือขนมนะคะขณะชมการแสดงนะคะจะเป็นการรบกวนของคนผู้ชมท่านอื่นๆที่นั่งข้างๆนะคะและต่อไปข้อที่6ค่ะไปถึงสถานที่แสดงนะคะก่อนการแสดงจะเริ่มนะคะแล้วก็ไม่ควรลุกเดินเข้าออกนะคะขณะมีการแสดงนะคะหากจำเป็นจริงๆนะคะก็คือควรแสดงอะไรคะความเคารพต่อผู้แสดงและผู้ชมท่านอื่นก่อนโดยการอะไรคะโค้งคำนับนะคะถือว่าเป็นอะไรคะเป็นการขอโทษนะคะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นประโยชน์บ้างประโยชน์ของการชมการแสดงนาฏศิลป์และละครเนี่ยการชมการแสดงนาฏศิลป์และละครเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยนะคะสร้างความผ่อนคลายนะคะสร้างความบันเทิงใจนะคะให้กับผู้ชมนะคะอันนี้คือประโยชน์หลักๆเลยนะคะต่อไปสามารถนำไปอะไรคะสร้างความสุขสนุกสนานให้กับผู้ชมในวันสำคัญต่างๆด้วย กิจกรรมต่างๆในโรงเรียนนะคะที่นักเรียนจะได้เห็นนะคะยกตัวอย่างเช่นวันไหว้ครูเนี่ย มีการแสดงรำอวยพรนะคะในงานไหว้ครูอันนี้คือการแสดงที่เหมาะสมนะต่อไป การแสดงเรื่องพระอภัยมณีในวันอะไรคะสุนทรภู่นะคะเกี่ยวกับอะไรคะวรรณคดีใช่ไหมคะต่อไปนะคะเรามาดูนะคะประโยชน์ของการชมการแสดงนาฏศิลป์และละครมีดังต่อไปนี้ เราแยกตามหัวข้อนะคะข้อที่1ขั้นแรกนะคะง่ายๆเลยก็คือขั้นแรกเลยได้รับความอะไรคะสนุกสนานแล้วก็บันเทิงใจแน่นอน การชมการแสดงต่างๆเราต้องได้รับอะไรคะความสนุกสนานและความบันเทิงใจก่อน ลำดับต่อมานะคะข้อที่2ช่วยพัฒนาด้านอะไรคะจิตใจอารมณ์สติปัญญาทางด้านความคิดนะคะ มีความสุขก็ต้องมาอะไรคะพัฒนาทางด้านอารมณ์แล้วก็จิตใจด้วยเนาะต่อไปข้อที่ 3 ได้รับข้อคิดนะเหมือนที่เขาบอกว่าดูละครนะคะก็จะได้มีอะไรคะข้อคิดการแสดงก็เช่นเดียวกันก็จะมีข้อคิดนะคะหรือแง่คิดนะคะจากการแสดงและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างอาจจะเป็นการ แสดงที่สื่อถึงอะไรคะการทำดีได้ดีนะคะก็ได้รับผลที่ดีใช่ไหมคะตอบแทนต่อไปนะคะข้อที่ 4 ได้ฝึกความคิดและจินตนาการไปพร้อมกับการชมการแสดงด้วยนะ ดูอะไรคะดูการแสดงแล้วก็ฝึกการคิดไปด้วยนะคะคิดตามจินตนาการตามนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะได้รับความรู้นะคะจากการชมการแสดงนะคะส่วนใหญ่เนี่ยการแสดงก็จะนำมาจากวรรณคดีต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นการได้รับความรู้จากอะไรคะในเรื่องวรรณคดีนะคะ ยกตัวอย่างเรื่องอะไรคะพระอภัยมณีใช่ไหมคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอะไรคะมารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์นะคะและละครนะคะคุณครูหวังว่า จบคลิปนี้แล้วนักเรียนจะกลับไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากในหนังสือนะคะวิชาศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ YouTube นะคะช่อง Kru Biw นะคะ KRU เว้นวรรค BIW ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ